สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบจุดห้าสี่ นาฬิกาจะมีดาวอีกหนึ่งดวงที่จะย้ายนะครับผม นั่นคือดาวศุกร์ครับผม ดาวศุกร์จะย้ายในวันนี้ สิบจุดห้าสี่ เวลาที่อัดนี่เลยนะครับผม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ สิบเก้า มีนาดาวศุกร์จะย้ายเสิร์ชนะครับ เข้าไปอยู่ในราศีกุมนะครับผม แล้วก็มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชด้วยนะครับผม จากที่ดาวศุกร์เคยอยู่รวมกันที่ลัคนาราศีมังกรใช่ไหมครับ สี่ ห้า หก เจ็ด รวมกันทั้งยวงเลยนะครับ วันนี้ สิบจุดห้าสี่ ดาวศุกร์จะย้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นลายราศีกันไปเลยดีกว่านะครับ นี่คือรูปดาวที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่า สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ก็ดาวยังอยู่รวมกันเป็นช่องมังกรถูกไหมครับ แล้วดาวอาทิตย์เองในเดือนนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ สิบสี่ มีนาก็เป็นดาวอาทิตย์ประนะครับ ทีนี้เราย้ายเข้าสู่ในเฟสสองกัน สิบจุดห้าสี่ ในวันนี้นะครับผม สิบโมงห้าสิบสี่ นาทีวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ สิบเก้า มีนาเป็นดาวศุกร์เสิร์ชคือเดินแบบรวดเร็ว และมีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชแปลว่าอะไรครับ อุจจาวิราชแปลว่า เป็นที่นิยมชมชอบเนาะ เป็นที่รักใคร่ เป็นตัวแทนแทนความรัก เก่งในด้านต่างๆ ในเรื่องของการงาน การติดต่อ เรื่องของชาวบ้านอะไรเงี้ย น่าจะเก่งมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นพอมันเป็นดาวศุกร์คือดาวแห่งการเงินและความรัก เราก็เอาอุจจาวิราชใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะได้ในความหมายที่เรียกว่าศุกร์อุจจาวิราชแปลว่ามีความคล่องตัวสูงนะครับ ทำอะไรโฉงฉาง รักเพื่อนพ้อง รักสังคม รักโอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ค้าขายก็จะร่ำรวยนะครับ ทำราชการก็จะดี เป็นที่ต้องตาตึงใจกับคนที่ได้ผ่านมาพบเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าศุกร์อุจจาวิราชมันดีขนาดเนี้ยเนาะ ถ้ามันตกดีอ่ะ มันตกดีมันก็น่าจะดีใช่ไหมครับ เพราะนั้นไปดูกันเลยครับ ถ้ามันตกดีในลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมตัวแทนของเราคือราคอบของเรา มันก็แปลว่าคนลัคนาราศีกุมเองจะต้องมีการเงินและความรัก แล้วก็มีออร่า ถูกไหม มีคนมารักมาชอบมาชื่นชม ดาวศุกร์เองเป็นเรื่องของการเงินและความรักเมื่อมันทับลัคนาตัวเรา มันก็แปลว่าการเงินและความรักก็มาทับเรา ความรักมาเรียกหานะครับผมการเงินเข้ามาหาเราก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ จากสุขที่เคยอยู่ในเรือนของวินาศใช่ไหม กลายเป็นแบบโอ้โหสุขไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีความสุขเนาะการเงินก็ไม่ดีความรักก็ไม่ดีตอนนี้มันย้ายมาแล้วนะครับย้ายมาหนึ่งดวงแล้วแล้วก็ประกอบกับที่ผ่านมาใช่ไหมครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นมาแล้วดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาด้วยแม้ว่าจะเป็นอาทิตย์ปะที่ถูกเบียดเบียนเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าอาทิตย์ประเนี่ยมันแปลว่าอาจจะถูกเขาเบียดเบียนงานอะไรที่แบบคนอื่นเขาทำไม่ได้เราก็ต้องหยิบต้องจับมาทำถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็ดีอะนะมันก็ดีกว่าที่มันไปตกอยู่ในวินาศเพียวๆเลยว่าการงานการการเงินความรักอะไรเงี้ยสุขภาพอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปตกวินาศหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมครับดาวเริ่มเดินดีขึ้นนะครับจากการงานอาจจะเป็นอาทิตย์ที่เป็นประซึ่งอาจจะแบบโดนเบียดเบียนบ้างทำดีอาจจะไม่ได้ดีบ้างเนาะหาลาภผลได้น้อยบ้างแต่พอนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชละมันก็มาทอนความที่แบบว่าหาลาภได้ยากก็กลายเป็นมีความรักมีการเงินเข้ามาหาตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาในคนลัคนาราศีกุมนั้นดีขึ้นนะครับแม้ว่าในเวลานี้คุณเองอาจจะบาดหมางในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับแล้วก็การพูดการเจรจาการค้าขายอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับลัคนาราศีกุมเราพูดให้เยอะหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปของลัคนาราศีกุมออกมาเพราะว่าคนดูน้อยเหลือเกินนะครับถ้าอยากจะดูเยอะๆแบบอยากจะดูแบบเต็มๆต้องวิวกันเยอะๆนะครับวิวกันเยอะๆจะแชร์ก็ได้ไม่ว่านะครับขอให้แบบว่าเรตติ้งสูงนิดนึงจะได้รู้ว่าเอ้ยมีคนลัคนาราศีกุมอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าคนลัคนาราศีกุมนะครับตอนนี้นะครับดาวพุธเองเนี่ยตกวินาศแล้วตกแล้วมนมาตั้งนานละนะการเจรจาค้าขายในเรื่องเก่าๆอาจจะแบบยังมีปัญหาอยู่ผู้ใหญ่อาจจะไม่สนับสนุนดาวเสาร์ก็ไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่ดาวแม่ดาวพฤหัสเป็นดาวพ่อก็ไม่ค่อยจะดีงามเท่าไหร่นะครับมีการแตกแยกไหมมีการเหินห่างไหมกับคนที่เคยสนับสนุนเราเพราะว่าในปีที่ผ่านมานี้ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้นอยู่ในเรือนของลาภะตอนนี้ย้ายเข้ามาวินาศหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลการ take care หรือเรื่องของการที่แบบว่ามีคนมาสนับสนุนเราทั้งผู้ชายและผู้หญิงทั้งพ่อและแม่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายบอสอาเฮียตัวเจ้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับดาวสามสิบอยู่ในเรือนของสหชาเนี่ยมันแปลว่าเราเองก็จะต้องไปอาสากับคนรอบข้างอังคารเองเป็นถึงเกษตรบดีถูกไหมเป็นเกษตรบดีก็เป็นความขยันขยันกับใครขยันกับคนรอบข้างเป็นคนที่จะทำงานเรื่องของจิตอาสานั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะสามสิบอาจจะแบบว่ามีเพื่อนเยอะแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับไม่มีใครจริงใจกับเราเลยนะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะครับแต่เราก็ยังต้องทำไปด้วยดาวอังคารที่เป็นเกษตรบดีในเรือนของสหชะนั่นเองแล้วก็ดาวแปดพันธุอย่างที่บอกครับว่าแปดพันธุนั้นเป็น เจรจาไม่เข้าหูใช่ไหมครับเออเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเรียกว่าอะไรนะเอออย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านก็เป็นได้แล้วกรรมะก็อยู่ในเรือนนี้ก็คือเรื่องของความมีจิตเมตตาการช่วยเหลือการทำบุญการที่แบบว่าทำอะไรปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือไอเดียสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมเองในช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่จะต้องทำเยอะมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับหนึ่งประแล้วทีนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาละก็ถือว่าดีขึ้นไพ่ของคนลัคนาราศีกุมครับที่ได้ออกมานั้นเราใช้นี่แหละครับ The Walk นะครับผม อ่า Walk Arcana The Voice of the Tarot นะครับที่เราเคยได้ดูคลิปทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่มีการรีวิวไพ่นะครับก็ดูเลยครับถ้าสมมติว่าจะดูรีวิวเดี๋ยวจะมีในเรื่องของ Box Disc อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะเขียนคำบรรยายของไพ่ชุดนี้ออกมาใน Box Disc ติดตามกันได้ใน Box Disc Tarot Hacker นะครับผมอ่ะไปดูกันครับผมว่าถ้า The Emperor ออกมาก็แสดงว่าอย่างที่บอกครับอาทิตย์ย้ายเข้ามาทับลัคนาดาวศุกร์เองเป็นอุจจาวิราชออร่าความมีเงินความงามเรื่องของการมีความรักอ่าเนาะการวางแผนเข้ามาเพราะนั้นคุณต้องทำตัวแบบ Emperor นั่นเองก็ต้องเป็นนักปกครองนะครับไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีมีนนะครับลัคนาราศีมีนของเราคือน้องแฮร์รี่ควีนของเรานะครับผมดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นปะอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมครับดูคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะดาวศุกร์ตอนนี้จากลาภะลาผลย้ายมาวินาศละโอ้โหเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับผมว่าต้องระวังในเรื่องของการเงินและความรักนะครับต้องระวังในเรื่องของการเงินและความรักเพราะว่าจากที่เคยอยู่ในเรือนของลาภะเยอะแยะมากมายตอนนี้ศุกร์มาเป็นวินาศละการเงินวินาศความรักวินาศหรือเราจะบอกว่าเราจะต้องไปติดต่อแดนไกลเพื่อที่จะได้เงินที่เป็นอุจจาวิราชดีๆงามๆเข้ามาได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนดวงดาวที่อยู่ในเรือนใกล้ที่เสียให้กลายเป็นเรือนไกลที่ดีนะครับเพราะนั้นศุกร์อุจจาวิราชอาจจะทำงานจากแดนไกลมีคนรักจากแดนไกลเข้ามาก็ได้หรือไปหางานหาเงินในแดนไกลติดต่อแบบอินเทอร์เน็ตแบบแบบไกลๆอะไรประมาณนี้เนาะไม่ต้องติดต่อหน้าบ้านตัวเองนะครับซื้อของซื้อขายของหน้าบ้านตัวเองอาจจะขายไม่ได้เนาะประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นศุกร์อุจจาวิราชทำตัวอาจจะแบบดูโฉงฉางดูโฉงฉางแต่ก็อาจจะแบบว่าเออจริงใจอ่ะแต่จริงใจแล้วอาจจะแบบวินาศอ่ะเขาก็อาจจะแบบว่าเฮ้ย ทำตัวไม่งามทำตัวไม่ดีม้าดีดกะโหลกบางทีก็ต้องโดนหนึ่งประมาต่อว่าเราได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าในเดือนในเดือนนี้คนลัคนาราศีมีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไพ่ที่ได้ออกมานั้นคือ The Eight or the Pentacle นะครับผมคือแปดเหรียญแปดเหรียญมันแปลว่าการแบบว่าหาทางทำมาหากินลู่ทางทำมาหากินใช่ไหมครับการเหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรมากมายอยากจะแบบว่าขายของหรือนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับตำแหน่งใหม่ก็ได้งานใหม่ก็ได้ใช่ไหมครับคล้ายๆพวกสี่เหรียญเหมือนกันที่แบบว่าต้องทำมาหากินแปดเหรียญมันก็เหมือนกับการที่แบบว่าต้องแบบว่าใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็แบบว่าหาสิ่งต่างๆใหม่ๆเข้ามามันก็อาจจะประจวบเหมาะกับที่ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ที่ตกวินาศไง เก่าๆแล้วมันดูจืดๆจางๆใช่ไหมครับดูแล้วเหมือนกับไม่มีหนทางไปเราก็ต้องไปหาหนทางที่อยู่ไกลเป็นงานใหม่ตำแหน่งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับคนที่ตกงานเองในช่วงนี้ก็ต้องพยายามนิดหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ตกงานก็ต้องพยายามที่จะดูแลในเรื่องของการงานหรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนงานอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าช่วงนี้จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งมันเป็นประแล้วหกมันวินาศคุณเปลี่ยนงานไปงานมันก็ไม่ดีงานการเงินมันก็ไม่ดีแล้วยังไม่ได้ความรักอีกนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงงานนะครับค่อยถูค่อยไถกันไปก่อนนะครับหรือถ้าจะหางานต้องรีบๆหานะในช่วงนี้เหมือนกันที่บอกไงแปดเหรียญคือหางานใหม่ตำแหน่งใหม่แล้วให้ดาวอาทิตย์อีกเดือนหนึ่งในวันที่สิบสี่มีนาเป็นต้นไปย้ายเข้าทับลัคนาเป็นหนึ่งอุจจาวิลาสเห็นไหมครับวางแผนให้คุณเรียบร้อยแล้วไปต่อที่ลัคนาราศีเมษเราต้องรีบไปกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเทปนี้จะยาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยครับเป็นดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนของราภะเราดาวศุกร์เองอยู่ในเรือนของราภะแปลว่าอะไรครับโอ้ยสวยดีมีออร่ามีเด็กเข้ามาให้กินมีเงินเข้ามาให้ใช้เนาะทำตัวอะไรชงชังรักเพื่อนรักสังคมแต่ก็ถือว่าดีงามนะการงานการเจรจาติดต่อเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นอาจจะดีแต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่านหนึ่งเป็นเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของราชการมันเป็นหนึ่งประใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ดีแต่ถ้าสมมติคุณทำการค้าผมว่าอ่าสี่ยังอยู่ตรงนี้เป็นกัมมะห้าเจ็ดยังอยู่ในเรือนของกัมมะเนาะผู้ใหญ่อาจจะมาสนับสนุนอาจจะมีความบาดหมางกันบ้างก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะไม่ได้โดนดาวศุกร์กับดาวเจ็ดที่เป็นคู่ศัตรูกันก็ถือว่าดีขึ้นนะครับถือว่าดีขึ้นจะได้ความรักและการเงินเข้ามาเป็นลาภให้เราในช่วงของยี่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงประมาณสิบเก้ามีนาไพ่ที่ได้ออกมาอืมทำไมเป็นห้า The Pentacle ล่ะครับเพราะเขาบอกว่าห้า The Pentacle การสูญเสียเงินและความโดดเดี่ยวเนาะเออเนาะอันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับมันอาจจะมาจากอะไรเดียมาจากการที่แบบเอาเงินไปลงทุนได้ไหมหรือว่าอาจจะมาจากห้าเจ็ดตรงนี้ก็ได้นะครับ Five of the Pentacle บางทีเราก็รู้สึกว่าเออมันทำงานเยอะแยะมากมายแบบหนึ่งประมันมีแบบว่าคนเข้ามาให้เราทำนู่นนี่นั่นมารับผิดชอบใช่ไหมแต่การเงินเออทำไมมันแบบอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้อยู่เหมือนกันเนาะเพราะนั้นก็ระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันไพ่อาจจะออกมาแบบว่าเอ๊ะทำไมมันฉีกแนวจากตัวของเอ่อตัวดาวจรใช่ไหมครับดาวจรบอกว่าดีเนาะดาวศุกร์ย้ายมาแล้วดีแต่ภาพโดยรวมอาจจะแบบนี่ไงเกตยังอยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมแปดยังอยู่ในเรือนของกระดุมพัดและเป็นแปดนิดอยู่ถูกไหมครับก็อย่าแบบให้ใครยืมเงินนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่าจะสวยและรวยมากแล้วดูมีออร่าแล้วดูว่ามีคนเข้ามาตีสนิทกับเราอ่าเนาะไพ่อาจจะบอกแบบนี้ก็ได้แต่เราก็อย่าแบบพยายามที่แบบว่าโอ้ฉันสวยฉันดูดีฉันก็เลยแบบว่าสายเปย์ไม่ได้นะอืมเดี๋ยวคุณจะสูญเสียเงินแล้วคุณก็ต้องมาโดดเดี่ยวเพราะว่าอะไรเพราะหลังจากนี้ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าเรือนวีนาเพราะนั้นไพ่อาจจะบอก ความเป็นความไปที่จะต่อเนื่องกันไปก็ได้นะครับผมไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภนะครับก็เป็นคีโอพัตตาของเราเราเห็นว่าดาวศุกร์เองย้ายเข้าสู่ในเรื่องของกรรมมาเป็นเรื่องของการงานการวางแผนเป็นเรื่องของความรักและการเงินมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นอาทิตย์ประก็ต้องเป็นงานของชาวบ้านที่เราต้องรับเข้ามาทำนั่นเองนะครับในช่วงนี้เองอาจจะคิดมากคิดเยอะเพราะว่าสี่ ห้า เจ็ดยังอยู่ในเรือนของสุภาแล้วตัวเองก็มีแปดนิดติดเข้ามาด้วยทับลัคนาของตัวเองศูนย์ สามก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอาจจะปวดเข่าปวดข้อประมาณนี้นะครับเกตอยู่ในเรือนของปัตตานีอาจจะมีคู่ครองและหุ้นส่วนที่มีแบบว่าบุญเกื้อหนุนกันเข้ามาช่วยสนับสนุนกันหรือว่ามีเรื่องด่วนๆของคู่ครองและหุ้นส่วนปัตตานีของเราเนี่ยเข้ามาให้เราต้องเป็นแปดนิดก็คือยังไงก็ต้องอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายระวังคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะคิดอะไรแบบเดิมๆอาจจะคิดอะไรแบบว่าคิดบวกไงแต่คิดบวกแล้วคนอื่นเข้ามาบวกกับเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภเองเนาะก็ต้องระวังในเรื่องของ เอ่อความบาดหมางแล้วก็เรื่องของอย่างที่บอกครับว่าแปดมันทับตัวเราเองนะความที่แบบไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาประมาณนั้นนะครับใจเองอยากจะช่วยคนอื่นเขาแต่ตัวเรานั้นพร้อมแล้วหรือยังไพ่ที่ได้ออกมาเป็น Knight of the Pentacle อย่างที่บอกครับมันก็คือเอ่ออัศวินเหรียญใช่ไหมครับอัศวินเหรียญเองก็คือเป็นคนหนุ่มที่รอบคอบใช่ไหมครับเพราะนั้นต้องรอบคอบในการที่จะต้องเจรจาธุรกิจและก็เรื่องของการเดินทางต่างๆนานานะครับเขาเองถือเงินเอาไว้เพราะนั้นเขาก็ต้องรักษาเงินไว้มีกวางสแต็กที่เป็นกวางแห่งโชคดีโชคลาภเรื่องเรื่องดีๆนะครับมาเป็นวิญญาณอยู่ด้านหลังก็แสดงว่าอาจจะมีเกตนี่แหละที่เป็นวิญญาณบุญหนุนนำมาช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราอาจจะตกทุกข์ได้ยากก็เป็นไปได้นะครับไปต่อที่ลัคนาราศีเมถุนครับลัคนาราศีเมถุนของเราก็คือมู่หลานนะครับผมเราเห็นว่าดาวหนึ่งกับดาวหกนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาใช่ไหมหนึ่งเป็นประแปลว่าคิดมากคิดเยอะใช่ไหมครับเป็นพินทุบาทแล้วดาวศุกร์เองก็เป็นการวางแผนในเรื่องของการเงินและความรักด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เองที่ย้ายเข้ามาก็ทำให้เรา เป็นสุขอุจจาวิราชเราก็วางแผนเอ๊ะจะวางแผนเรื่องการงานดีไหมจะวางแผนเรื่องความรักดีไหมหรือจะวางแผนเรื่องการเงินดีไหมก็ถือว่าดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามานั้นดีขึ้นนะครับดีขึ้นทำให้เราอาจจะมีเงินเข้ามามีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเงินตามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเราก็อย่าไปแคร์ว่าเฮ้ยหนึ่งมันเป็นประนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเราแคร์แค่ว่าดาวศุกร์เป็นอุจจาวิราชมันต้องมีเงินเข้ามาอ่าเนาะแต่ในช่วงนี้อย่างที่บอกครับว่าห้าเจ็ดสี่ยังตกอยู่ในเรือนของมรณะเราก็ต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานะครับระวังเรื่องของสุขภาพของพ่อแม่ของเราใช่ไหมสุขภาพของพ่อแม่ของเราสุขภาพของตัวเราเองนะครับห้าก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนหัวใจเรื่องของสมองเสาคือเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นพุธก็คือเรื่องของปากเรื่องของช่องท้องนั่นเองนะครับมีเกตอยู่อลิมันคอยที่จะกระตุ้นให้เกิดความ มรณะได้อยู่ตลอดเวลาแล้ววินาศะก็มีดาวแปดอีกเห็นไหมดาวมันเสียอยู่ประมาณห้าดวงทีนี้ดาวศุกร์ที่เคยเสียเรื่องการเงินและความรักย้ายมาดีขึ้นแล้วเพราะนั้นน่าจะดีขึ้นนะครับผมไพ่ที่ได้ออกมาก็คือสามเหรียญครับโอ้โหมากันเป็นเหรียญหมดเลยนะตั้งแต่เมื่อกี้คือแปดเหรียญนะห้าเหรียญนะครับ Knight of Pentacles แล้วก็มาสามเหรียญสามเหรียญก็อย่างที่บอกครับว่าถือว่าดีการซื้อบ้านการขยายบ้านการปรับปรุงที่อยู่อาศัยการใช้ความรู้ความชำนาญในสิ่งต่างๆที่เรามีความรู้ในการที่จะทำสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเพราะว่าเป็นสุขสุภะและหนึ่งประในความสุขความเจริญและความคิดนั่นเองนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎครับลัคนาราศีกรกฎของแด่จังกึมของเราออกมานั้นคือโอ้โหดาวอาทิตย์ตกประเป็นมรณะการงานอาจจะแย่อาจจะต้องมีการเบียดเบียนแล้วยังต้องมรณะโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนสายตาความดันอีกใช่ไหมครับแล้วดาวศุกร์เองย้ายเข้ามาจากที่อยู่ในเรือนของปัตตานีดีงามเลยเนาะมีเงินเยอะแยะมากมายแต่ก็มีการใช้จ่ายออกไปกลายเป็นดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของมรณะเป็นอุจจาวิราชและโอ้โห มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการเงินและความรักของคุณให้ดีแล้วการงานของคุณด้วยนะครับช่วงนี้เราอย่าไปทะเลาะกับผู้ใหญ่ให้เยอะแยะมากมายเพราะมันจะเป็นการทะเลาะในเรื่องแบบเดิมๆเท่านั้นนะครับดาวเกตอยู่ในเรือนปุตตะคุณมีไอเดียสร้างสรรค์มากมายอยากจะช่วยเหลือบริวารนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วการช่วยเหลือบริวารของคุณมันอาจจะโยกเข้าไปหาห้าเจ็ดในเรือนของปัตตานีก็เป็นได้แล้วแปดลาภะคุณเองอาจจะมีโชคลาภที่แบบคุณไม่เคยคิดว่ามันจะได้มันก็อาจจะได้เข้ามาแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับชีวิตของคุณตอนนี้มันอาจจะเป็นสามศูนย์ที่อยู่ในเรือนของกัมมะก็คือการช่วยเหลือคนการคิดใหญ่คิดเยอะแล้วก็การขยันขยันที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาช่วยเหลือคนช่วยเหลือชาวบ้านเป็นจิตอาสาต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนลัคนาราศีกรกฎมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการเงินและความรักนะวางแผนการเงินการเรื่องของความรักอันให้ดีนะครับแล้วไพ่ที่ได้ออกมามันก็คือสี่ดาบนะครับผมโอ้โหคุณจะเร็วไปไหนครับคุณไม่หายใจคุณใช้เหงือกหายใจเลยครับก็เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรีบไปนะครับผมมีงานที่จะต้องรออยู่นะครับสี่ดาบนั้นแบบว่าเขาบอกว่าฟื้นจากความตายคุณจะต้องใช้เวลาพักผ่อนเนาะอยู่กับตัวเองบ้างอยู่กับชีวิตของตัวเองบ้างอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้านคนนู่นนี่นั่นนะครับการฟื้นจากความตายหรือการได้พักผ่อนการรีแลกซ์จะทำให้คุณไม่เป็นโรคจิตนั่นเองนะครับผมไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ครับน้องมีล่าของเรานะครับหนึ่งในสองศูนย์สองหนึ่ง Rotri ของเราใช่ไหมครับได้ดูคลิปกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเราผ่านไปเลยดีไหมครับเพราะหนึ่งหกนั้นตกอยู่ในเรื่องของปัตตานีแปลว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการงานที่จะต้องมีคนเขาโยนเข้ามาให้คุณทำแล้วดาวศุกร์เองตกมาอยู่ในเรือนของปัตตานีเป็นอุจจาวิราชด้วยก็ถือว่าดีครับเนาะคุณจะได้ความรักคุณอาจจะได้การเงินเข้ามาได้เรื่องของการลงทุนต่างๆนานานะครับผมก็ถือว่ารักเพื่อนรักสังคมรักเจ้านายนู่นนี่นั่นนะครับทำงานเพื่อชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้เงินเข้ามาในช่วงนี้เองอย่างที่บอกครับว่าคนลัคนาราศีสิงห์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าสี่ห้าเจ็ดนั้นยังตกอยู่ในเรือนของอริปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ปัญหาเกี่ยวกับพ่อแม่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของตัวเองอาจจะพูดน้อยๆหน่อยก็เป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีแล้วถือว่าดีขึ้นครับไปต่อที่ไพ่กันเลยครับไพ่ที่ได้ออกมาเป็น Page of the Cup นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็น มหาดเล็กถ้วยนะครับมหาดเล็กถ้วยก็คือเวลาที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าหรือเราจะต้องนั่งมองเพ่งจิตเพ่งพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆศึกษาไปนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอะไรที่ยังเป็นอุปสรรคต่อชีวิตของคุณเพราะนั้นถ้วยคือการปรับตัวเพจคือมหาดเล็กคือการเริ่มต้นเพราะนั้นยังต้องเริ่มต้นที่จะปรับตัวกับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันเองน้องมิลิของเราหรือว่าอาริสของเรานั่นเองนะครับดาวศุกร์ไปตกอยู่ในเรือนของอลิโอ ปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องของความรักใช่ไหมอืมมาละทำอะไรรักใครชอบใครบางทีแบบรักมากเยอะแยะมากเกินจนไปเป็นสุขอุจจาวิราชมันก็เลยอาจจะตีกลับมาเป็นปัญหาในชีวิตของตัวเราได้เพราะนั้นก็เบาๆหน่อยทางสายกลางก็ดีนะครับดาวอาทิตย์เองก็ตกเป็นปะอยู่ในเรือนอริด้วยงานของชาวบ้านเป็นเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับตัวเราเป็นเรื่องวุ่นวายเข้ามาหาตัวเราเพราะนั้นหนึ่งกับหกอย่าไปหูเบาอย่าไปเชื่อคนง่ายเพราะว่าแปดก็เป็นสุภาใช่ไหมนี่ไงเชื่อคนง่ายหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินแล้วหนึ่งหกก็มาเป็นอริให้เราด้วยห้าเจ็ดคือคือการไปทะเลาะกับบริวารเนาะสาชาอาจจะมีคนรอบข้างให้เรามาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะสามศูนย์อยากจะทำก็ไม่ค่อยได้ทำปวดเข่าปวดขาปวดข้อประมาณนี้นะครับไพ่ที่ได้ออกมาของคนลัคนาราศีกันเป็นเรื่องของ Page of the Pentacle นะครับผมมาเป็น Pentacle อีกแล้วนะครับผมก็เพจก็คือมหาดเล็กมหาดเล็กเหรียญนั่นเองมหาดเล็กเหรียญเขาบอกว่าเป็นหนุ่มสาวไฟแรงกระฉับกระเฉงนะมีข้อดีในเรื่องของการเงินนะครับหรือเรื่องของการเดินทางตีความเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้คนคนนี้อาจจะแบบว่ากำลังโอ้โหชุดของเขาก็แบบดูอินเดียอินเดียมาแล้วไพ่ที่ออกมานี่สัมพันธ์กับ รูปภาพหมดเลยนะครับผมอาจจะเห็นว่าเขาเองเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงนกไว้สองตัวก็เหมือนกับกำลังคุยกับนกนู่นนี่นั่นต่างๆนานาใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นมหาดเล็กที่แบบกำลังสื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เพราะนั้นอาจจะตีความเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการที่การปรับตัวก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้เนาะการใช้จ่ายเงินการวางแผนนะต้องระวังไว้ดีในเรื่องเกี่ยวกับความรักไว้นิดหนึ่งนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีตุลครับลัคนาราศีตุลกับตันมาเวลของเรานะครับผมหนึ่งหกตกอยู่ในเรื่องของปุตตะก็มีเรื่องของการงานการเงินที่จะเป็นค่อยเป็นค่อยไปอาจจะมีงานของคนอื่นที่จะต้องต้องจัดการขวนขวายที่จะต้องทำนะครับแล้วดาวศุกร์เองนั้นตกอยู่ในเรือนของปุตตะก็คือเรื่องของบริวารใช่ไหมครับก็เราก็ต้องไปวางแผนเรื่องการเงินให้กับบริวารต้องไปดูแลบริวารหรือว่าแรกๆอาจจะไม่รักกันเดี๋ยวอยู่ไปมันก็รักกันเองนะครับคนลัคนาราศีตุลเองตอนนี้อาจจะมีดาวเกตกระดุมพระอยู่ในตรงกระดุมพระตรงนี้แปลว่าเรื่องของการเงินอาจจะมีเข้ามานิดๆหน่อยๆแต่ก็ต้องระวังว่ามันมีเข้ามาแล้วมันก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องออกไปได้เช่นเดียวกันการที่จะมีดาวมรณะแล้วมีดาวราหูเป็นนิจอยู่ตรงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินการคบคนใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการหูเบาการเชื่อคนง่ายเนาะคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวแล้วก็โรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรโรคเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ประจำเดือนผิดปกตินะครับแล้วก็โรคประหลาดก็ได้แล้วก็เป็นเรื่องของความวุ่นวายที่แบบเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนของมรณะเรื่องของรถที่แบบติดติดดับดับเนาะมีปัญหาในเรื่องของรถเรื่องของการเดินทางได้อยู่สามสิบอยู่ในปัตตานีก็ช่วยเหลือสังคมไปนะครับห้าเจ็ดอยู่ในเรือนของพันธุก็ต้องระวังในการที่จะทะเลาะกับคนรอบบ้านเนาะคนข้างบ้านคนในบ้านคนรอบบ้านโอ้โหนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเลยนะครับต้องดูแลคนในบ้านทั้งพ่อทั้งแม่เนาะยิ่งพ่อที่แบบว่าแบบว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นห้านิดแล้วสาวต้องอดทนต่อเขานะครับสี่เราก็ต้องพูดจาเจรจาเรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลครับมันก็เลยออกมาเป็นสิบวอนนี้แหละครับเนาะเพราะฉะนั้นสิบคาถาครับแบกภาระไว้เต็มหลังทั้งเรื่องของคนที่บ้านเรื่องของบริวารเรื่องของโอ้โหปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนแล้วยังจะต้องมาหาเงินทำมาหากินอีกนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลครับต้องระวังไว้นิดนึงไปต่อที่ลัคนาราศีพิจิกกันเลยครับลัคนาราศีพิจิกอาเนาะบอสซัมของเราออกมาแล้วครับก็เดอะไบของเรานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าดาวหนึ่งหกนั้นตกอยู่ในเรือนของพันธุตั้งใจที่จะหาเงินตั้งใจที่จะหางานอยากได้ความรักโหยหาในเรื่องของความรักและการเงินเนาะทำตัวสวยเนาะทำตัวให้ดูดีอะไรประมาณนี้นะครับผมดาวศุกร์เองตกอยู่ในเรือนของพันธุอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำบ้านใหม่ซ่อมบ้านใหม่ต่างๆนานาหาเงินเข้าบ้านหาโหยหาในเรื่องของความรักถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนสาชาทะเลาะกับคนรอบข้างรักคนรอบข้างมากมันก็ทะเลาะมากย้ายออกจากดาวเสาร์ละอ่ะโอเคถือว่าเราก็ไปมีวิถีทางในตัวของเราเองไปตามหาสิ่งที่เราต้องการไปหาเงินไปสร้างเงินไปหางานอาจจะมีงานบ้านที่เราจะต้องดูแลเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่คนลัคนาราศีพิจิกเราต้องระวังก็คือเรื่องของความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเพราะว่าดาวเกตเนี่ยย้ายทับลัคนาแล้วก็มีดาวแปดที่เป็นปัตตนิที่เป็นราหูนิดนี่แหละที่คอยมารังแกราวีเราเราก็มีกรรมเก่าสามศูนย์ระวังเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าเนาะการเดินทางต่างๆนานานะครับไพ่ที่ได้ออกมาของคนลัคนาราศีพิจิกก็เลยออกมาเป็น Two of Wands นะครับก็คือสองคาถาสองคาถาก็คือการเริ่มต้นใหม่หรือการที่จะคบหาใครตั้งใจที่จะแบบว่าสร้างนู่นสร้างนี่ต่างๆนานานะครับความเป็นหุ้นส่วนเรื่องของอสังหาเรื่องของที่อยู่ก็ดีเห็นไหมครับมันก็มากับดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนของพันธุนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองอาจจะมีแบบปลาวาฬยักษ์ที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีดาวมูลห้าดวงแล้วก็มีหินงอกหินย้อยซึ่งบอกในเรื่องของความสมดุลนะครับประมาณนี้เนาะต้องสร้างความสมดุลในเรื่องของการคบหากันเจรจาการมีหุ้นส่วนกันนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีธนูกันครับลัคนาราศีธนูเองนะครับเราบอกว่าดาวหนึ่งหกตกอยู่ในเรือนของสาชาคนรอบข้างใช่ไหมครับคุณเองก็รักคนรอบข้างทำอะไรเพื่อคนรอบข้างต่างๆนานาแบ่งความรักให้กับคนรอบข้างมีงานที่มาจากคนรอบข้างเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นอาทิตย์ประที่อยู่ในเรือนของสาชาหกเป็นอุจจาระอุจจาวิลาในเรือนของสาชาก็เช่นเดียวกันเนาะรักคนรอบข้างจริงใจกับคนรอบข้างทำงานก็ต้องไปสื่อสารกับคนรอบข้างต้องมีการปฏิเสธกับคนรอบข้างต่างๆนานาประมาณนี้นะครับก็ได้ดูกัน ดูทำนายคลิปยาวๆของเราไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นดาวศุกร์ที่ย้ายออกจากกระดุมพระเนาะก็เรื่องเงินอาจจะแบบว่ามีการใช้จ่ายที่ลดน้อยลงไปมีการเก็บเงินได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังต้องระวังอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเองเพราะว่าเก้าอยู่ในเรือนวินาศมันโยกเข้ามาหาห้าเจ็ดในเรือนของกระดุมพระแล้วก็เป็นสี่มนเรื่องเก่าๆที่เราเอาเข้ามาคิดแล้วเราก็ทำให้เราปี๊ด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 แตกอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นหกคทาครับตอนนี้จะถึงเวลาที่คุณจะต้องแสดงความเป็นผู้ชนะให้เกิดขึ้นมาเราจะต้องเผื่อแผ่ความรักแบบสุขอุจจาวิลาสไปกับคนรอบข้างเนาะใครทำร้ายกับเราทำอะไรไม่ดีต่อเราเราก็ใจดีใจดีเราแบบว่าอู้ฉันคือผู้ชนะนะประมาณนี้นะเป็นหกคทาถือว่าหกย้ายมาดีครับไปต่อที่ลัคนาราศีสุดท้ายกันแล้วหรือยังอ่ะสุดท้ายกันแล้วลัคนาราศีมังกรของเราเนาะพี่แก้มก้นของเรานะครับผมหรือ Wonder Woman เอ่อ ไดอาน่าของเรานะครับก็ไปดูครับว่าดาวหกตกอยู่ในเรือนของคุณพระคิดมากคิดเยอะคิดวางแผนนู่นนี่นั่นวางแผนเรื่องอะไรวางแผนเรื่องของการงานหนึ่งปะเอ๊ะทำไมใครมันชอบมาเบียดเบียนเรื่องเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับฉันเยอะแยะมากมายแต่ไม่ได้นะฉันก็ต้องวางแผนให้มันดีดูสวยดูดีดูมีออร่าเนาะดูมีคนรักใคร่เออมันไม่ดีฉันดีอ่ะแค่นี้พอนะครับเรื่องของห้าเจ็ดยังอยู่ในลัคนาความกดดันเนาะเรื่องเก่าๆที่เราต้องพูดต้องเจรจาอาจจะมีลาภเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็เป็นเรื่องของปุตตะที่เราต้องไปบริวารบริหารนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเพราะว่าราหูมันเป็นนิดเนี่ยเชื่อคนง่ายหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินและสามศูนย์ก็ยังต้องเก็บบ้านของตัวเองนิดนึงเนาะขยันที่จะเดินทางขยันหาสิ่งต่างๆมากมายที่ดีๆให้กับชีวิตดาวศุกร์เองย้ายก็ไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระถือว่าน่าจะไม่ได้เสียหายอะไรเนาะไม่ได้เสียหายอะไรจากศุกร์ที่ไม่มีตำแหน่งในลัคนาย้ายไปศุกร์กระดุมพระอ่ะวางแผนเรื่องการเงินวางแผนเรื่องความรักมีคนเข้ามามีเรื่องของการเงินเข้ามาอาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในตอนนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นงานที่รับมาเป็นงานส่วนๆเราก็ทำไปก่อนเดี๋ยวเผื่อว่าจะได้เงินฟุกๆเข้ามาเป็นหกกระดุมพระและเกตลาภะนั่นเองไพ่ที่ได้ออกมาคือเจ็ดดาบครับการขโมยช่วงชิงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเนี่ยครับนางคนนี้มันนอนอยู่ใช่ไหมครับก็เอาไม้เสียบตูดมันเลยไม่ใช่นะครับผมอ่านางคนนี้นอนอยู่เราก็ขโมยดาบของนางออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อหนึ่งปะนั้นคนอื่นเขาไม่ทำงานนี้เราก็ต้องทำงานนี้แล้วทำงานให้มันสำเร็จแล้วหกอุจจาวิราชมันก็จะสำแดงเดชขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันช่วงชิงโอกาสฉันช่วงชิงเวลาฉันช่วงชิงผลงานเข้ามาเป็นของตัวเองเหมือนกับเมื่อมีโอกาสเข้ามาแล้วเราก็ต้องไขว่คว้าเอาไว้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าดูดีดูแน่นดูปึ้งปังอะไรประมาณนี้เนาะอ่านี่แหละครับแล้วก็ราศีต่างๆในวันที่ดาวศุกร์ย้าย สิบจุดห้าสี่ นะครับก็ถ้าฟังไม่ทัน ฟังอีกรอบเนาะฟังสิบรอบก็ดีนะครับเพราะว่าผมพูดช้าแล้วนะครับสวัสดีครับ